สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวมันญี่ปุ่น ที่ตะดุนปลูกนะครับ มีอยู่สี่สายพันธุ์ ม่วงโอกินาวา ขาวผักกาด อันนี้ขาวซากุระไว้ อันนี้ส้มโอกินาวานะครับ อันนี้คือพันธุ์ที่ปลูกง่ายที่สุด และก็ให้ผลผลิตเร็วที่สุด ใช้เวลาในการปลูก เจ็ดสิบห้า วัน ได้กินผลนะครับ ดู มันส้มจริงไหม เนี่ย เนื้อสีส้มนะครับ คือส้มโอกินาวานะ ทีนี้ขาวผักกาด มาดูขาวผักกาด ชื่อนี่เหมือนตรงไปเลย หัวนี่เหมือนหัวไอหัวไชเท้าเนี่ย หัวผักกาดน่ะ ข้างในเป็นไงบ้างสีขาวนะครับ รสชาติ รสชาตินี่ใกล้เคียงกัน แต่มีตัวหนึ่งที่หวานกว่าเพื่อน คือซากุระไว้ตัวนี้นะครับ ซากุระไว้นี่เป็นมันที่ใช้เวลาในการปลูกนานค่อนข้างนาน คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันขึ้นไปหรือ สี่ เดือน ไอตัว ตัวเครือมันนี่เครือจะเป็นสีม่วงนะครับ เป็นสีม่วง แล้วก็ใบใหญ่ เครือใหญ่ด้วย แต่ว่าเวลาเป็นลูกนี่ลูกเล็ก ลูกเล็กแค่นี้ แต่ว่าลูกก็มีสีคล้ายๆกันนะ คล้ายๆสีเดียวกัน แต่ว่าข้างในเป็นสีขาวนะ เนี่ย สีขาว เห็นไหม เป็นสีขาวแบบเนี้ย แต่ดีอย่างหนึ่งคือรสชาติ รสชาติจะหวานกว่า สาม สาม สามสายพันธุ์นี้นะครับ มันก็มีข้อดีข้อด้อยต่างกันนะข้อเสียก็คือว่ามันใช้เวลาปลูกนานแล้วก็เป็นหัวเป็นหัวเล็กๆ หัวไม่ใหญ่ แต่เนี่ยเห็นไหม ส้มโอกินาวาหัวก็ขนาดใหญ่เลย ถ้า ถ้าอยู่ในสภาพพื้นดินที่ที่เหมาะนะ คือดินร่วนซุยเป็นดิน ดินร่วนน่ะ ดิน ดินร่วนปนทรายน่ะ เขาจะออกหัวได้ใหญ่ ขนาดนี้ก็มี ใหญ่กว่านี้ก็มีนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นม่วงโอกินาวานะครับ สีมันจะแบบเป็นม่วง ม่วงดำ ม่วงดำเกินไปอ่ะ มันสำหรับตะดุนดูแล้วมัน มันไม่น่ากิน เพราะมัน มันดำเกิน ก็เลยอยากจะได้พันธุ์ที่แบบ มันมีสีสีม่วงที่แบบ ม่วงแบบม่วงอ่าม่วงบานเย็นน่ะ แล้วก็ว่าม่วงขาวอ่ะ อย่างม่วง พันธุ์ม่วงอะไรนะม่วงฮาวายอย่างเงี้ยมันจะมีสีม่วงสลับขาวด้วย มันจะม่วงสวยหรือว่าม่วง เอ่อมูราสกิอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมีอีกพันธุ์หนึ่งที่อยากจะได้มาคือ